เมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกไหมที่มีการพูดเรื่องประธานสภาในที่ประชุม8พรรคเนี่ยฮะคือเดิมเขามันคุยกัน2พรรค
เมื่อวานก็ไม่ถือว่ามาประชุมมาแจ้งให้8พรรคทราบแต่นั้นเองแล้วทาง8 พรรคก็บอกว่าไปคุยกันให้จบ
อ๋อ อืมอืม
ยังมีเวลาอยู่ สุดท้ายก็มาถามถึงผมเรื่องว่าเอ้ยพรรค ประชาชาติไม่ได้เป็นรองประธานคนที่สองมีปัญหาไหมผมก็บอกว่าผมไม่มีปัญหาอะไรขอให้ตั้งรัฐบาล
อืม
ประชาธิปไตยของประชาชนให้ได้นะครับเราก็หวังแค่นั้นแล้วผมก็พูดต่อนิดนึงถึงแม้จะมีเวลาเหลืออีก40กว่าชั่วโมงเนี่ย
อ๋อ
ถ้าไปคุยกันด้วยหัวใจของความเสียสละ
อืม
หัวใจของประชาธิปไตยมันจบได้ครับ
อืม อืมอืม อ๋อเมื่อวานนี้ ได้มีการถามคุณวันนอร์แล้วถ้าประชาชาติ
ครับครับมีอันนี้สื่อมวลชนถามครับ
อ๋ออ๋อ
สื่อมวลชนผมไม่ทราบว่าจากฉบับใดหรือช่องใดก็ถามว่าเนี่ย ก็ว่าอยากจะถามผมหน่อยในฐานะ
อืม
หัวหน้าพรรคประชาชาติมีปัญหาไหมถ้าพรรคประชาชาติในฐานะพรรคลำดับ3ไม่ได้เป็นรองประธานคนที่2
ครับ อืม อืมอืม
ผมบอกผมไม่มีปัญหาครับเพราะว่า
ครับ
ขอให้ตั้งรัฐบาล ประชาธิปไตยของประชาชนให้ได้นั่นคือหัวใจหลักและผมก็ยังกำชับต่อว่าเราได้มอบหมายให้2พรรคไปคุยกันถึงแม้จะเหลือเวลาน้อยละนะ
อืม อืม ครับ
เวลาน้อย40กว่าชั่วโมงเนี่ย
อืม ฮะ
เวลาก็ไม่สำคัญเท่ากับหัวใจ
อืม
ของที่ทำงานด้วยความเสียสละเพื่อประชาชนและประชาธิปไตยถ้าหัวใจอยู่ตรงนี้ผมว่าคุยได้ครับคุยจบ
อืม อืมอืม
ก็ จบกันแค่นั้นเมื่อวานครับ
ครับผมก็ต้องถามให้คุณวันนอร์ยืนยันว่า
ครับ
รัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ว่าประธานจะเสนอชื่อใครได้ตามอำเภอใจไม่ได้แล้วมันต้องผ่านที่ประชุมโหวต
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับหาไม่ได้มีหลาย
และประธานก็ไม่สามารถจะเสนอใครเข้าไปโหวตมันเป็นเรื่องของสมาชิกประธานทำได้อย่างเดียวคือกำหนดวันประชุมถูกไหมฮะ
เป็นเรื่องของสมาชิกชัด ครับว่า <coughs> ประธาน จะเป็นคน ให้สมาชิกเสนอตามวาระที่มีอยู่วันที่4นี่
อืม
สภาออกมาแล้วแต่คนที่จะทำหน้าที่ในการให้มีการเลือกตั้งหรือให้เสนอชื่อประธานสภาตอนนี้
ครับ อืม อืม
ก็ ต้องเป็นประธานชั่วคราวครับ
อืมเข้าใจแต่วันโหวตนายกหรือจะโหวตกันกี่ครั้งอะไรยังไงบางคนบอกว่าก้าวไกลต้องการจะได้เพื่อให้แน่ใจว่าจะเสนอแต่พิธาพิธาพิธาคุณวันนอร์อธิบายได้ชัดเจนใช่ไหมว่าตรงนี้ไม่เกี่ยว
คือ ท่านจตุรนครับ ครับ ตอนนี้ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าไม่มีข้อบังคับใด
อืม
แล้วก็ไม่มีกฎหมายข้อใดว่าเสนอได้ครั้งเดียวก็จบเสนอรอบ2รอบ3ได้แต่
อืม
คุณสรยุทธต้องเข้าใจนะครับ
อืม
คนที่ทำหน้าที่เป็นประธานสภาและสมาชิกสภาเนี่ยเขาก็ต้องฟัง
อืม อืม
ความคิดเห็นและต้องวิเคราะห์ดูว่าที่มันไม่ผ่านรอบแรกเพราะอะไร
อืม
ไม่ผ่านรอบสองเพราะอะไร
อืม
ก็ต้องคุยกันเช่นว่า
อืม
ก็ต้องถ้าเขามีเกิดมีวิปสวแล้วมีวิปฝ่ายรัฐบาลแล้ววิปฝ่ายค้านแล้วก็ต้องมานั่งคุยว่าจะทำยังไงต่อไปไม่ใช่
อืม
โหวตจนกระทั่งถึง ไม่รู้เท่าไหร่ประชาชนเขาจะด่าว่าสภาต้องใช้ดุลพินิจต้องวิเคราะห์แต่การวิเคราะห์นั้นต้องเป็นกลางแล้วก็ต้องเพื่อ
ครับ
ประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักครับ
อืม
ไอ้ตรงนั้นคงจะไม่ยากเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้กำหนดว่ากี่ครั้ง
อืม ครับ
กี่ครั้งที่มันเหมาะสมที่สุด นะครับ
อืม
แล้วก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าหนทางที่จะไปข้างหน้าจะไปยังไง
อ๋อ
เพื่อให้มีรัฐบาล แล้วก็มีนายกให้ได้ครับ
อืม อืม คือมันก็ต้องให้มีวิปหรือแต่ละฝ่ายไปคุยกันอ่ะ อาจจะเรียกประชุมให้แต่ว่าจะเสนอชื่อเดิมไหมหรือจะมีชื่อใหม่ถ้ามันหลายครั้งหลายครั้งเข้า
ครับ ก็เสนอชื่อเดิมยันไปอีกหลายๆครั้งมันจะดีหรือเปล่า
อืม
<laughs> หรือว่าจะเปลี่ยน
อืม
คนได้ไหมอันไหนดีกว่าอะไรทำนองนี้ต้องคุยแต่ต้องให้เขา
อืม อืม
ลองผมว่าอย่างน้อยนะ2 ครั้งหรือ3 ครั้งผมไม่แน่ใจแต่ว่า 2 ครั้งก็น่าจะรู้หรอกนะครับว่าเอ๊ะที่มันไม่ผ่านเนี่ยมันเพราะอะไรท่าทีมก็แสดงออกใช่ไหมฮะ
อืม อืม อืมอืม
เสียงข้างนอกก็จะพูดกัน
ครับ
ประธานสภาต้องฟังเสียงของประชาชนข้างนอกเขา
อืม
อยากจะทำอะไรต่อไปครับ
อืมอืม
ประชาธิปไตยก็เป็นอย่างนี้ครับสุริครับประชาธิปไตยมันก็ไม่สามารถจะ
ครับ อืม ได้ดังใจ
ได้ดังใจ 100% ครับนะมันต้องได้บ้างเสียบ้างเสียเวลาไปบ้าง
อืม อืม
นะแต่ว่าถ้าทำเพื่ออย่างที่ผมพูดตอนต้นถ้าทำเพื่อประชาชน คือเจ้าของอำนาจแท้จริงแล้วมันมีโอกาสผิดน้อยมาก
อืม
ผิดก็ให้อภัยได้
อืม
ยกเว้นว่าทำเพื่อ อารมณ์ของตัวเองพรรคตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม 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 อืม
ไม่น่าจะให้อภัยบ่อยนัก
ครับครับ
ประชาชนจะชี้ตั้งแต่เวลาเลือกตั้งครับ
อืม